ครับเพื่อนๆก็ต่อจากคลิปที่แล้วอันนี้ก็เป็นตอนที่2แล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการถอดนะครับชุดบนหรือว่าชุดเชื้อฝาลูกแหวนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ผมจะไปเร็วสักนิดนึงนะครับความเร็ว 2x นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับก็ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันก็รีย้อนกลับมาดูก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผมก็จะทำการถอดชุดลิ้นเร่งออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะยกชุดลิ้นเร่งออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปแยกชิ้นส่วนภายในลิ้นเร่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในรถแต่ละรุ่นนะครับเขาจะมี mark นะครับการที่เราไปขยับเซ็นเซอร์ต่างๆภายในลิ้นเร่งนะครับถ้าเราไม่รู้ค่าเราจะตั้งกลับไปเป็น standard เหมือนเดิมไม่ได้นะครับดังนั้น ไม่จำเป็นอย่าไปรื้ออย่าไปถอดชุดเซ็นเซอร์นะครับให้ถอดเฉพาะแจ็คไฟแล้วก็ยกชุดออกไปเลยถ้าจะล้างก็คือ ล้างได้เลยนะครับระบบไฟโดนน้ำมันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าล้างแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งอยู่ดีนะครับ แยกชิ้นออกไปใส่ถุงไว้เพื่อป้องกันเศษฝุ่นเศษ ตะกอนเศษอะไรต่างๆไหลเข้าไปในรูอากาศต่างๆที่ลิ้นเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับก็ให้ระวังนิดนึงหาอะไรห่อหุ้มดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอดชุดฝาครอบ ลมอุ้มลมฝาครอบเชื้อสูบต่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับก็จะไปเร็วสักนิดนึง นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ลูกสูบ นะครับลูกสูบจะติด ลูกสูบจะพัง จะอาการจะหนักมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นแน่นอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับค่อยๆถอดดูไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ นี่ก็คือนะครับวิธีการที่เราจะต้อง ถอดเครื่อง นะครับลงมาทำการคว้าน นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับรถรุ่นใหม่ๆก็จะถอดอย่างนี้ทุกรุ่นทุกค่ายนั่นแหละนะครับเพื่อนๆไม่เว้นแม้กระทั่งบิ๊กไบค์นะครับดีไม่ดีนะครับ จะเปลี่ยนหัวเทียนแต่ละทีนี่โอ้โหหรือแทบ จะว่าครึ่งคันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับก็ถอดฝาครอบพัดลมออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถวนี้ก็จะวุ่นวุ่นวายๆสักนิดหนึ่งมีจุดยึดสายไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะถอดทำเครื่องเองนะครับก็ไม่ได้ว่าหรอกนะครับก็ให้พยายามถ่ายคลิปไว้แบบนี้ เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับเพื่อนๆก็ประกอบตามคลิปที่เพื่อนๆถ่ายไว้นั่นแหละนะครับเพื่อ ไม่ให้เราลืมว่าตัวไหนถอดออกมาจากไหนมีจุดยึดยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆอันนี้หลังจากที่ถอดฝาครอบเชื้อสูบออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดชุดพลาสติกนะครับชุดพลาสติกนั้นนะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นตัวควบคุมทิศทางนะครับหรือว่าควบคุม ลมที่จะไประบายความร้อนของเชื้อสูบฝาสูบนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับถอดออกมาได้เราก็ต้องประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใส่ไม่ได้ นะครับอันนี้ นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเรา ไม่ใช่ช่างนะครับให้ทำการตั้งวาล์วตั้ง mark ก่อนนะครับหา mark ให้เจอก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับก่อนที่เราจะทำการถอดเฟืองราวลิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ในเคสนี้นะครับเครื่องยนต์หมุนไม่ไปนะครับ เครื่องยนต์หมุนไม่ไปนะครับ จำเป็นก็ต้องถอดชุดเฟืองราวลิ้นออกเลยนะครับไม่ต้องหา mark นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนประกอบเราค่อยมาหานะครับเดี๋ยวมีเทคนิคมีวิธีการหา mark ในขั้นตอนการประกอบนะครับ คลิปนี้ถอดออกมาเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ลูกสูบติดชนิดที่ว่า2เท้าน้ำหนักทั้งตัว 50-60 กิโลขึ้นยืนบนคันสตาร์ทนี่คันสตาร์ทไม่ไหลเลยอ่ะไม่ขยับเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คิดเอาเลยนะครับว่าลูกสูบจะละลายติดกันกับกระบอกสูบหรือ อาจจะเป็นลูกปืนข้อเหวี่ยงละลาย ล็อกหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นก้านละลายแล้วก็ล็อกติดกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาถอดดูนะครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เห็นพร้อมกันนะครับ ในเทคนิคและก็ขั้นตอนการถอดน็อตฝาสูบนะครับก็เหมือนเดิมครับ มีน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับเพื่อนๆโดยน็อตฝาสูบ ตัวใหญ่นะครับ4ตัวนะครับให้คลายเป็นลักษณะกากบาทนะครับเพื่อนๆ คลายเป็นลักษณะกากบาทนะครับคลาย1ก่อน2นะครับแล้วก็ยัง นี่นะครับเป็นลักษณะกากบาทนะครับ นะครับนี่ นะครับยังไม่ได้คลายออกหมดนะครับเพื่อนๆคลายเอาแค่นิดเดียวนะครับก็ เราจะทำการคลายน็อตพร้อมกัน 2-3 รอบนะครับเพื่อนๆคลายแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันฝาสูบโก่งนะครับ โดยเฉพาะรถหม้อน้ำนะครับถ้าหากเพื่อนๆคลายออกตัวใดตัวหนึ่งออกหมดนะครับ ตัวที่เราคลายมันจะเผยอขึ้นมานะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้คลายมันก็จะกดนะครับกลายเป็นว่ามันจะโก่งนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ก็จะมีน็อตด้านข้างอีกนะครับ ของสคุปปี้นะครับเพื่อนๆเราก็ค่อยๆถอดไปทีละน้อยนะครับ ค่อยๆถอดใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆถอดแบบนี้แหละ นะครับ นี่ ในกรณีที่เราถอดน็อตลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเวฟแนะนำให้ใช้ลูกบล็อกตัวดีๆสักนิดหนึ่งตัวทีตัวดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ หัวรูดมาละงานเข้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แหม คลายออกไปเลยนะครับน็อตทุกตัวมีแหวนรองนะครับเพื่อนๆ4ตัวตรงนี้มีแหวนรองนะครับ เวลาถอดออกมาก็ต้องเก็บแหวนด้วยดูด้วยว่ามีแหวนไหมเขาลองมาเกินหรือเปล่าถ้าลองมาเกินก็แสดงว่าเสาเชื้อสูบ อาจจะรูดออกมาหรือว่าน็อตอาจจะคลายตัวออกมานะครับเขาก็เลยสวมแหวน เสริมเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ ถอดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฝาสูบนะครับ ทีนี้ นะครับเราก็นะครับเอาประกงประเก็นเอาออกมานะครับ ตัวประคองโซ่ ขาดเครื่องพี่น้องหักไปแล้ว นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็งัดเสื้อสูบออกมานะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าสภาพลูกสูบแหวนจะเป็นอย่างไรรถน้ำมันเครื่องแห้ง มาขนาดนี้ขนาด กดคันสตาร์ทไม่ลงขึ้นทั้งตัวนะครับกดคันสตาร์ทไม่ลงนะครับดูเอาเลยนะครับเต็มๆนะครับนี่เปิดไฟแฟลชให้ดูนะครับเป็นไงบ้างเพื่อนๆ ตัวประคองโซ่หักเลยนะครับตัวล่างนะครับ ตัวประคองโซ่บนก็ฉีกอีกนะครับเพื่อนๆนี่ติดแน่นเลยนะครับสลักก้านติดละลายติดกันกับก้านสูบนะครับเพื่อนๆนี่สภาพปลอกสูบครับ เรียบร้อยเรียบร้อยดีมากนะครับเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยดีมากเลยนะครับ ฝาสูบนี้เดี๋ยวเรามาทำการแยกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรบ้างภายในฝาสูบนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวน นะครับ คลิปหน้านะครับเราจะมาถอดชิ้นส่วนภายในฝาสูบว่าฝาสูบเราจะมีอะไรพังเสียหายเพิ่มเติมอีกไหมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ละลายติดกันเป็นที่เรียบร้อยสลักก้านกับก้านสูบนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ